ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เป็นร่างที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสิทธินะต่างๆของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอีกมากเลยทีเดียว แล้วก็จะต้องมันมีผลกระทบในเรื่องของ รายจ่ายของรัฐบาลด้วยนะฮะผมคาดว่าในสมัย ของรัฐบาลนี้เนี่ยนะฮะโอกาสที่กฎหมายฉบับนี้จะออกมาเนี่ยคงจะไม่ง่ายนักครับ ตอนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ได้มีการ ตั้งคณะ อนุกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้นะฮะ ผมเองก็เป็นรองประธานคนที่หนึ่งนะฮะ ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ย เราก็พิจารณาในเชิงว่า เมื่อไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขอย่างไรนะฮะแต่ระเบียบเดิมเนี่ยไปกำหนดในแง่ของว่า ใครก็ตามที่ ได้รับนะฮะได้รับ เงินลักษณะที่คล้ายเป็นบำเหน็จบำนาญหรือเป็นบำเหน็จบำนาญแล้วจากรัฐเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะรับเบี้ยยังชีพในส่วนนี้ได้นะครับคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้วินิจฉัยบอกว่าระเบียบอันนี้ใช้ไม่ได้ แต่ได้แนะนำว่าอาจจะต้องไปพิจารณาเช่น เกณฑ์ เส้นแบ่งความยากจนนะฮะ หรือนะฮะค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ หรือนะครับหรือ ข้อพิจารณาอื่นๆนะฮะ ทีนี้ คณะกรรมการชุดนี้ก็มาพิจารณาเนี่ยเราก็มาเปรียบเทียบนะพบว่าถ้าใช้เส้นแบ่งความยากจนเนี่ย จะกระทบต่อผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้เบี้ยยังชีพอยู่แล้วเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ในเชิงนโยบายเนี่ยคงเป็นปัญหามากเกณฑ์ต่อมาก็คือเรื่องของ ค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ เราก็พิจารณาแล้วค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะกระทบต่อ ผู้สูงอายุเนี่ยจำนวนไม่มากนักนะฮะ แต่ที่ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมีการประกาศตาม ท้องที่ถ้ากทมเนี่ยก็จะอัตราสูงสุดแล้วก็ใน จังหวัดรอบนอกเนี่ยก็จะลดหลั่นกันลงไปในภาคต่างๆนะครับ แต่คณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่า ส่วนต่างตรงนี้นี่ไม่มากนักนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ควรที่จะใช้เกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำเดียวนะฮะก็คือเกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำของกทมนะฮะกระบวนการต่อไปก็คือจะต้องมีการไป รับฟังความคิดเห็นประชาชน อันนี้ก็เป็นไปตาม รัฐธรรมนูญนะฮะ ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เป็นร่างที่มีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของสิทธิ นะต่างๆของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอีกมากเลยทีเดียว อันนี้จะต้องการ เรียกว่านโยบายที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะนโยบายที่เข้มแข็ง แล้วก็จะต้องมันมีผลกระทบในเรื่องของ รายจ่ายของรัฐบาลด้วยนะฮะ ในภาวะที่ รัฐบาลจะต้องเผชิญกับปัญหาโควิด -19 นี่นะฮะ แล้วก็ นโยบายนี้เนี่ยไม่ใช่มาจากพรรคเรียกว่าพรรคใหญ่ของรัฐบาลนะฮะ และช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ก็คงจะเป็นช่วงเรียกว่าช่วงกลาง ครึ่งหลังของอายุรัฐบาลแล้ว และอาจจะมีการยุบสภาก่อนเลยนะฮะ ผมคาดว่าในสมัย ของรัฐบาลนี้เนี่ยนะฮะโอกาสที่กฎหมายฉบับนี้จะออกมาเนี่ยคงจะไม่ง่ายนักครับ มีมติครม.ว่า ระหว่างนี้เนี่ยก็อย่าทำให้เกิดผลกระทบก็อยู่ระหว่างดำเนินการหมดเลยครับเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ถูกเรียกคืนเนี่ยเขา ก็ได้สิทธิ์กับ ให้จ่ายต่อไปได้เพราะฉะนั้น ความเรียกว่าความเดือดร้อนนะที่เป็นที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ย มันคลี่คลายไประดับหนึ่งฮะแต่ว่ามันยังแก้ไขไม่ได้ทั้งหมด